สวัสดีครับน้องโบ๊ท
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่ไนท์ครับผม
ครับผมอันนี้เอา ตัวอะไรมา
กระตั้วครับกระตั้วกอฟฟิน
มันเป็นอะไรครับมันเกิดอะไรขึ้น
มันกัด
ไหนเอาออกมาดูสิ
กัดขนตัวเอง
อ่า
กัดกัดปีกตัวเอง
เบื้องต้นได้ดูแล้วหรือยังว่ามีตัวลายขนหรือเปล่าหรือว่ากัดขนเพราะเรียกร้องความสนใจ
ดูแล้ว
กัดสองข้างเลยเหรอ
กัดสองข้างเลยพี่ ตอนแรกกัดข้างเดียวฮะกัดข้าง
อืม ข้างไหนข้างไหนไหนหยิบปีกออกมาดูซิ
ข้างขวารู้สึกจะข้างขวาข้างเดียว
อุ้ยนิดเดียว
ข้างขวานิดเดียว ข้างซ้ายเยอะอยู่ หรือหายไปหมดแล้วไม่รู้
ถอนได้เลย
โอ้ยเจ็บ
ถอนได้เลย
ถอนได้เลยไม่ต้องตัด
แม่งตัดอากาศมันเข้าละขนมันไปขนเสียละแล้วฝั่งนี้ล่ะ
เนี่ย โอ้โหเพียบ
กี่เส้น โอ้ยนิดเดียว
ใช่เหรอนี่นิดเดียวเหรอ
อ่ะถอน
ทำไมเทียบกับเห็นพี่สนน้อยกว่าผมเยอะเลย
ส่วนสามเส้น
เออของผมนี่
แต่กระตั้วมันมีความเรียกร้องในในในตัวมันเองเยอะ
ที่มากกว่า
อย่างที่เราอย่างที่พี่เคยบอกว่า เคยเทน้ำไว้เท่าไหร่
ครับ
วันข้างหน้าก็ต้องก็ต้องเทน้ำให้ได้เท่านั้นก็คือความสัมพันธ์ที่
อืม
แรกเริ่มมาเป็นยังไงต่อไปในการเลี้ยงก็ต้องทำความสัมพันธ์เท่าเดิม
ครับ
เด็กอ่ะมันเคยเที่ยวอ่ะมันก็อยากเที่ยวทุกวันวันหนึ่งไม่ได้เที่ยวก็เรียกร้องความสนใจด้วยกัน
อืม
เนี่ยนี่คือการเรียกร้องความสนใจด้วยตัวเอง
อืม
กัดไปมากๆเคยเจอเคสหลายๆเคสใช่ไหมที่เขากัดแล้วคอพับจนแบบอ่านั่นน่ะปัญหาใหญ่
อม อ๋อแต่เคยเห็นแต่เคสที่เหลือแต่คอ ก็มีแต่ไม่รู้นั่นตัดต่อป่ะนะที่แบบ
อืม อ่าอันนั้นคือเรื่องจริง
มีมีแต่หัว
มีมีมีแค่นี้
ใช่มีแต่หัวที่เหลือหมดเลย
ที่เหลือที่นี่ไม่มีอันนี้ที่อาจจะเป็นด้วยโรคของ
อ๋อไอพี
โรคขน
ดี เอฟ ดี ป่ะ
ใช่เป็นโรคขนเป็นโรคยอดฮิตในกระตั้ว แต่ดูแล้วสุขภาพดีตอนนี้
แต่ตัวนี้เขาบอกว่าไม่น่าเป็นอะไรว่าน่าเป็นโรคขนเพราะว่ามันไม่ได้ร่วงเป็นตอทั้งทั้งเส้น
ไหนดูเล็บสิ
เล็บงอกขึ้นแล้ว
บอกแล้วก็เนี่ยไม่นาน มามา มามา
มุก
แคลเซียมกินอยู่ใช่ไหมอ๋อมันหักครึ่งนี่หว่า
ตอนแรกมันไม่มีเลยนะนี่ขึ้นแล้วนะ
ทำใจในการถอนได้เปล่า เดี๋ยวถอนเลยแต่ไม่ให้คนดูดูนะ
ได้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถอนเสร็จแล้วเดี๋ยวขนมาวางให้คนดูดู
จริงเหรอ
แล้วเดี๋ยววันนี้วันที่ วันนี้วันที่อะไร
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่เห็นอะไรเลยนะในในกล้องไง
กดดิกดดิ
อ๋อโอเค
มาวางหน้าจอไว้อ่ะก็ ไม่ต้องดูอะไรมากแล้วกันวันนี้ผมจะถอนให้ดูแล้วไปดูอีกทีก็เดี๋ยวไปดูคลิปโบ๊ทบินเลยแล้วกัน
ครับผมขอให้มันกลับมาบินได้
เพราะผมดู เราดูแล้วมันไม่มีไม่น่าจะมีอะไรยังไงก็
อ้าวสบายใจขึ้นเยอะ
ไม่มีอะไรมากครับ
นี่คุ้มค่ากับสองชั่วโมงหลงมาหาพี่ไนท์โอ้โหเรื่องนี้มาก
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ
หน้าแดงเลย
ถ่ายคนคนหน้าแดง
<laughs> เฮ้ยนกเนี่ย
นี่นี่อันนี้ข้างอันนี้ข้างขวานะ นี่ข้างซ้ายนิดเดียวข้างซ้ายสามเส้น
แล้วอย่างนี้มันจะไม่กัดตัวเองเหรอพี่ไนท์สมมติกลับไปอ่ะ
ก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำนะ อย่างเช่นอย่างที่เราบอกว่า
อืม
ของเล่นพยงพยางต้องเป็นแต่
อันนี้ถูกไหมครับ ต้นกระถิน
กระถินใส่ไปทั้งต้นเลย ที่มีใบเนี่ยจากปลายเนี่ยสักสองคืบเนี่ยยัดเข้าไปเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะบางทีอ่ะ อาจจะไม่ได้กัดก็ได้ หรืออาจจะขนไปแทง
โอ้โห
หรือว่าอาหารติด
ผมว่ากัดแน่นอนเพราะวันนี้แอบถ่ายแล้วมันก็กัดตัวเองอยู่นิดนึง
พิธีกะ อากาศเนี่ยน้องไม่สนใจ
ใช่เพราะว่าเนี่ยถ้าพอใส่ไม้ไปก็คือไม้ก็เละเลย
อืมแสดงว่าแพ้
อาโบ๊ทถ้าอย่างนั้นเราเอาต้นซื้อต้นกระถินอะไรอ่ะต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะไปทิ้งไว้ข้างในก่อนเลย
จริงต้นโมก จริงๆถ้าทำกรงใหญ่เป็นต้นโมกอยู่ข้างในได้เลย
แต่เราไม่ต้องเอากรงอย่างพี่ไนท์บอกให้ใส่โซ่อะ
ก็ได้ครับ
เชือกอ่ะดีกว่าไหมให้
ได้
ไม่ทันแล้ว
เขาบินอิสระอะ
มันไม่ได้ใส่เชือกมันตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ
ไม่แต่พวกนั้นที่ใส่เชือกนี่คือจะยืนกันแบบอยู่บนคอนวันๆไม่ทำอะไรเลยนะก็
อืม
เหรอ
เห็นยืนแต่บนคอนกัน
เออ แต่อันเนี้ย
ไม่บินไม่อะไรแต่นี่มันบิน
ถ้าไม่งั้น อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นช่วงที่แบบบางทีเขายังไม่เข้าใจยังเด็กอยู่ด้วยอะไรด้วย
โอ้แต่ขี้เหม็นจังเลยตอนแรกนึก
เป็นเรื่องปกติครับผมมันอาจจะ
ขี้ไม่เหม็น โอ้ยเหนื่อยบ้านเลยเหม็นบ้านแล้ว
จริงอาหารมันดีนะครับแม่อาหารนี่นำเข้าจากต่างประเทศนะ อาหารนี่ วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลย มันอาจจะแค่แบบ ไอ้นี่ไปเฉย
เนี่ยมันหมักไปสองวันไง
ๆอ๋อ
สองวันสองวันแม่ก็ว่าแล้ว
ถ้าไม่งั้นก็อย่างที่เราบอกถาดอย่างเงี้ยหรือว่าถาดที่บ้านนะครับ เคลียร์เสร็จหนังสือพิมพ์สักสองสามชั้นวาง ถึงเวลาอึเสร็จปุ๊บโปะโปะโปะใส่ถุงดำ
อืม อืมผมก็ว่าที่ผมบอกใส่หนังพิมพ์ดีกว่า
แล้วก็ล้าง มันจะง่ายไม่ต้องมานั่งขูดมานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ง่ายกว่า จริงนั่งถูทุกวันไม่ไหว
อืม อย่างที่บอก
ไม่กลัวว่าใส่พอใส่มันก็กัด
<laughs>
กัดไอ้หนังสือพิมพ์ไง
ไม่หรอก เดี๋ยวลองใหม่
อ่า โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวไม่ต้องติดตามเลยละเพราะผมไม่มีเวลาตัดหรอก
อืม
<laughs> ไปดูอีกทีก็คือติดตามที่เฟซน้องโบ๊ทเลย
ครับผมเดี๋ยวลงให้ดู
เดี๋ยวฝาก Facebook เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันไปดูติดตามว่านกตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แค่ดูก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้ว ก็ขอบคุณครับผม
ใช่
สวัสดีครับ